5 คนเหรอครับ
ก็ได้นะ
5 คนเลยเหรอ
พี่ว่าก็ได้
ก็ไม่ก็เมื่อกี้พี่ทำงานชูอ่ะ5 คน5 คนอยู่ อยากบอกว่ารักให้เธอได้รู้
เฮ้ย คือกินแล้วเสียงดี
ไม่ใช่หรอก
รู้ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ เซนจะบอกว่าเซนอะหนีงานมาแล้วก็พาทุกคนเนี่ยมากินลมชมวิวบรรยากาศที่เดี๋ยวรู้กันค่ะว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเซนก็มาคนเดียวค่ะ หมายถึงว่า FJ คนอื่นเนี่ยไม่ต้องมาเลยนะคะ ใครว่างเซนก็ไม่ให้มาค่ะ เพราะว่าเซนแอบนัดหนุ่มเอาไว้ มีดีกรีแบบไม่ธรรมดา แต่จะเป็นใครเนี่ยขออุบเอาไว้ก่อนค่ะไหนๆเรามาแบบนี้เนี่ยมันก็มีทั้ง outdoor แล้วเดี๋ยวก็อาจจะเข้าไปใน indoor นะคะเซนก็ต้องเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนิดนึงค่ะ อย่างที่บอกแล้วนะ ตัวช่วยที่ทำให้เซนรู้สึกว่าเซนสวย <laughs> นี่เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือแป้ง Tell Me Spot Sun Control ค่ะ เรื่องปกปิดเนี่ยแนบเนียนมากต้องยกให้เขาจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยป้องกันแสงแดด แล้วก็ปกปิดได้ดีมากๆ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เหมาะมากกับบ้านเราที่แบบร้อนตลอดทั้งปีนะคะ ใครที่อยากจะรู้ว่าตัวเองเหมาะกับแป้ง Tell Me ตัวไหนนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ จะสอบถามด้วยการ add ไลน์ไปพูดคุยกันง่ายๆก็ได้ที่ @tellme นะคะ หรือว่าจะไปปรึกษากับพี่ๆที่เคาน์เตอร์ Tell Me ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศก็ได้เหมือนกันนะคะ และตอนนี้เนี่ยเซนก็ว่าเซนพร้อมสุดๆแล้วค่ะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็น่าจะพร้อมเหมือนเซนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าใครรอเซนอยู่ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เซนจะต้องให้ทุกคนเจอกับคนที่เซนมาด้วยในวันนี้นะคะเขารอเซนอยู่ข้างๆเซนเลยค่ะ นี่เลย Jeff Satur สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เซน
ทางนี้ครับ
อ๋อแฮ่
สวัสดีครับต้องใส่
สวัสดีครับ
sound effect นะตะดึงตึงโป๊ะ
มันแห้งเลยนะมันแห้งเลยนะ
<laughs> ทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผม Jeff Satur นะฮะก็ มาจาก Warner Music Thailand นะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีซีรีส์ที่กำลังแสดงอยู่ก็คือ KinnPorsche The Series ครับ
คือพี่ไม่ต้องแนะนำอะไรเราเลยเหรอ
อะไรครับอ๋อหรือพี่ต้องแนะนำ
เอาสบาย ใช่ คือตอนแรกคือผีตั้งใจว่าจะ
พี่แบบ อ๋อ เอาแล้วผมบอกแล้วไงผมเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไรบ้าง
กาญจนบุรีภูเก็ต
เฮ้ยอินเตอร์สุดๆอ่ะ
ใช่ครับผมจะแบบ
ก็เป็นลูกครึ่งนะ ลูกครึ่งเหมือนกัน
ลูกครึ่งอะไรครับผม
นครสวรรค์กรุงเทพ
โอ้คิดแป๊บนึงเลยนะไม่ใช่คิด
อันนี้เรื่องจริงนี่ไม่ได้คิด อันนี้คือเรื่องจริงพี่อยากจะบอกความจริงอ่ะคือเจฟคือไม่ได้จริงจังเหรอ
จริงเหรอ เอาไม่ได้จริงจังคือผมตอบ
การมา FJ Story
กาญจนบุรีมันก็ไม่น่าจะจริงจังตั้งแต่แรกแล้วนะ
เอาจริงๆดิเอาจริงๆ ขอเรื่องจริงสักเรื่อง
เอาจริงๆคือเป็นลูกเสี้ยวไทยจีนอังกฤษคุณพ่อเป็นลูกครึ่งอังกฤษคุณแม่เป็นลูกครึ่งจีน
คือจริงๆ แล้วอ่ะพี่ตั้งใจจะแนะนำว่าเราเนี่ยมีหลายบทบาทมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงจากซีรีส์ศิลปิน
ครับ ครับ อืม
ที่เพิ่งจะออกซิงเกิลที่ 3 เมื่อเดือนที่แล้ว
ครับผม คือ
ที่นี่ที่ไหนรู้ปะ
ที่นี่ที่ไหนผมขึ้นมาผมขึ้นน่าจะผิดที่แล้วไม่รู้มาโผล่ได้ไง
<laughs> เราอยู่ที่ชั้น 57 ค่ะ ที่นี่คือ Coco XO ชั้น
ครับ
57 ที่ Centara Grand at Central World นะคะคือมาง่ายมากเลย
ครับผม
มาไงวันนี้
ขึ้นลิฟต์มาครับ
คือข้างในเนี่ยกำลังเป็นกระแสเลย ใครๆก็ต้องอยากมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง chocolate lover
หรือใครที่ขาดความหวานในชีวิตเนี่ยก็มาได้นะครับ
จริงเราเป็นคนแบบไหน
เป็นคนที่ขาดความหวานครับผมก็รอพี่เซนมาเติมเต็มนี่แหละผมก็รอพี่เซนมาเติมเต็มนี่แหละครับ
หรอ หรอ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ Coco XO คือจริงๆ คือไปไม่ถูกแล้วนะตอนเนี้ยเอาเป็นว่าเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
<laughs>
เจฟพร้อมไหม
โอเคครับไปครับผม
ไปกันเลยค่ะ เป็นถ้ำช็อกโกแลตนะทุกคน สิ่งที่เรากำลังจะได้เจอเนี่ยมันน่ากลัวมาก
ครับผมน่ากลัวจริงนะครับ
คือเราจะอยากกินมันทุกอย่างเลย
ใช่
กินช็อกโกแลตแบบไม่อั้น
อ่า
คือเขาจะมีกติกาคือเราเข้ามาในเนี้ย
อืม ครับ ครับผม
คือเข้ามาได้ครั้งเดียว
อืม
ออกไปปุ๊บเข้ามาใหม่ไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าเข้ามาอยู่แบบเนี้ยคือจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้
แล้วเขาจำกัดคนไหมว่าต้องอยู่กี่คนอะไรเงี้ยห้าคนเหรอครับ
ก็ได้นะ
ห้าคนเลยเหรอ
พี่ว่าก็ได้
ก็ไม่ก็เมื่อกี้พี่ทำงานชูอ่ะห้าคนห้าคนอยู่
ว่าเราจะออกไปข้างนอกอะอยากจะไปแบบถ่ายภาพกับวิวสวยๆ แล้วมีช็อกโกแลตแบบสวยๆ
ครับ
ไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือสามารถแบบ
ใส่จานไป
ใส่จานอารมณ์แบบบุฟเฟ่ต์อะแต่ว่า ได้ครั้งเดียว แล้วก็ต้องกินให้หมดด้วยนะ
อืม
ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เราหยิบไป คือต้องประเมินว่าเรากินได้สักกี่ชิ้นอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนนี้อาวุธพร้อมแล้วอาวุธของเราคือถุงมือ
ครับผม ถุงมือเพื่อที่เราสามารถหยิบได้โดยที่แบบปลอดภัยใช่
อย่างเงี้ยที่นี่เขาก็คือแบบมีมาตรการดีมากๆเลย จะได้มาแล้วรู้สึกแบบอร่อยมั่นใจได้นะคะไหนมีเจฟที่เทค
ครับ
ในเจฟมีอันไหนที่เล็งเอาไว้เป็นพิเศษวะ
ก็เออไม่เป็นไร
ขำอะไร
ขำการ take ตัวเอง <laughs> อ่าใช่ใช่ครับอันนี้เลยครับผม Ruby Strawberry อร่อยมาก
หรอ เฮ้ยอันนี้ดี
อร่อยมากเลยอ่ะ
ไหนเชฟอยู่ไหนเอามาดิจะชม
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ทำดีมากเลยอร่อย ไปที่อื่นไปต่อไหม
ครับ อ้าว
หรือจะนั่งตรงนี้อีกนานไหม
ไม่ไม่
จะเอาเก้าอี้ไหม
ไปต่อเลยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เอามาไป
โอ้ทำไมห้าวอยู่ดีๆก็ห้าวขึ้นมาอะไรวะเนี่ย
และตอนนี้ค่ะเจฟแล้วก็เซนนะคะมาอยู่ในจุดที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์
ครับผม อืม
ของถ้ำช็อกโกแลตที่นี่เลยนะคะ Coco XO ค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็อยู่กับเชฟบีมด้วย สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับนะคะ
อืมเอ้ยเหมือนอยู่เบลเยียมเลยอะแบบ
คือตกแต่งเหมือน
หนาวหนาวหนาว
หนาว
โอ้หนาวเลยหนาวเลยหนาวเลยโอเคครับมา
ตอนนี้มีกี่ชนิดแล้วคะเชฟบีม
ตอนนี้คือ49 item ขึ้นแล้วค่ะณตอนนี้นะคะเราน่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆค่ะ
49 item
อ๋อแล้ว
เดือนหน้าต้องมาใหม่
ใครเป็นคนดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เชฟอีกคนนึงค่ะที่จะเป็นหัวหน้าใหญ่ค่ะก็คือ
อืม
หรอ
เช่นเทศกาลอีสเตอร์ล่าสุดก็คือจะมีเป็นไข่เป็นกระต่ายมาวางในห้องอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
อืมตาม
ก็คือ
้
feel
ตาม feel ค่ะ
เฮ้ยอยากถามเชฟบีมเลยอะว่ามีชิ้นไหนหรือว่าแบบรสชาติไหนที่เป็นรสโปรดของเราไหม
ตัวนี้เลยค่ะ
อืม
ตัวนี้ตรงหน้าเลยเหรอ
ตัวนี้ recommend ที่นี่เลยค่ะใช่ค่ะตัวนี้คือ cognac truffle นะคะส่วนตัวด้านนู้นนะคะจะเป็นมาแตลค่ะคือตัวมาแตลกับตัวนี้จะต่างกันตรงที่ว่ามาแตลจะเป็น crack เหมือนน้ำเหล้าในปากเลยค่ะ
อืมข้างในเป็นแอลกอฮอล์
กลิ่นจะฟุ้งขึ้นมาแต่ตัวนี้จะเป็นคอนยักก็คือเป็นเหมือนกานาดอะค่ะ
อืม โอ้แสดงว่าฉันชอบการอ่าน
คือเปอร์เซ็นต์ของเหล้าเท่ากันนะคะแต่ว่า ความชอบของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อ๋อโอเคเขาถึงมีจำกัดว่าเราต้องอายุ 20 ปีขึ้นไป
อย่างช็อกโกแลตก็คือใหม่แทบจะทุกอาทิตย์เลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็เข้าเยอะเราเย็นอยู่แล้ว
อืม
เราก็จะทำใหม่ตลอดคือ station ที่หยิบมาเมื่อกี้คือจะเป็นเหล้าทั้งหมดเลย
อืมอ๋อ
เพื่อกันไม่ให้แบบคนไม่กินเหล้าหรืออะไรเขาไปทานได้รู้เลยใช่ค่ะ
โอ้ อ๋อจะได้แบบรู้เลยว่าตรงนั้นคือ section ของเขา
ครับ
แล้วก็ตัวนี้นะคะจะแนะนำเลยค่ะ
อืม
อย่างตัวนี้ค่ะฟองดูใช่ไหมแต่ของเราจะเรียกว่าช็อกโกแลต aging คือมันเป็นช็อกโกแลต pure ๆเลย จะไม่มีผสมน้ำมันเนยหรืออะไรเลย
อืม
คือคุณลูกค้าได้กินแบบช็อกโกแลตเต็มคำเลยค่ะ จะมีเป็น dark แล้วก็มีเป็น white ด้านนู้นนะคะ
อืม
เฮ้ยงั้นเอานี่ไหมลองนี่ไหม
อ่าได้เนี่ยจะฟองดูอยู่ตรงเนี้ยครับ
เพราะว่าเราเล็งอันนี้ไว้อยู่แล้วนี่
เสียบไม้ด้วยกันค่ะ
อืม
อือหือ
ว้าว
ผมคิดว่าแล้วว่า
enjoy ก่อน
เป็นไงบ้างคะได้ไหมคะ
มันจะต้อง
อร่อยนะ
ไม่ใช่ได้ครับมันดีมากครับ
เนาะ
อย่าง station แถวนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือจะไม่มีแอลกอฮอล์เลยค่ะ ก็คืออย่างตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นของเม็ดโกโก้จริงๆเลยของจริงๆแต่
อืม
อืม
มันแห้งแล้ว สมมติว่าลูกค้ายังไม่รู้ว่าชอบทานแบบไหน เราก็จะมีให้ชิมเป็น white แล้วก็ milk แล้วก็ dark ด้านนู้นเลยค่ะครับคือ
อ่าตามสีเลย
ตามสีเลยค่ะ
สน
และอันนี้คืออ๋อโอเคครับแหม่กลมกลืน
ถุงมือค่ะเป็นถุงมือ
อือหือ
ก็ตัวนี้นะคะสามตัวนี้ก็คือตัวที่ขายดีสุดคือเอาไอ้นี่ค่ะแมคคาเดเมีย
อ๋
หรอ
ใช่ค่ะ
อ
อันนี้คือเราชิมได้ไหมคะ
ชิมได้ค่ะ
อันนี้เนาะ
งั้นผมชิมอันสีขาวแล้วกัน
นี่ โอเคนี่เซนชิมปอแปะ
ผมบิดไปเล็กไปหน่อย
อืมอร่อย
ได้ไหมคะ
คือตัว best seller ของเขาไม่ต้องชิมยังไงก็อร่อยเด็ดอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คือดีมากเหมือนกัน
อืม
ใช่
ขออีกสักนิดแล้วกันครับ
เอ้าอยากถามเชฟบีมเลยว่าปกติเวลาลูกค้าเข้ามาอยู่สักประมาณกี่วันล่ะคะ
บางคนก็2 ชั่วโมง
จริงเหรอ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมากินแล้วก็มายืนคุยด้วยแบบนี้ค่ะถาม ส่วนใหญ่ร้านเขาจะมีเป็นไอติมนะคะ
อืม
นี่ค่ะก็อย่างตัวนี้ค่ะช็อกโกแลตนะคะ จะมีเป็นตัว 41% กับ 64 ค่ะตัวนี้จะผสมเหล้ามาแตวส่วนตัว
อืม ค่ะ
white จะไม่ผสมค่ะ
ก็มีแบบเป็น two-tone ด้วย
เป็น two-tone ใช่ค่ะ
เซนอยากลองแบบ two in one ไปเลย
เป็น two in one ได้ค่ะ
อืม
โอเคครับเอาเป็น
รับเป็นอะไรดีคะ
sapphire ครับ อยากบอกว่ารักให้เธอได้รู้
เฮ้ยคือกินแล้วเสียงดี
พี่จะลองไหม
รู้
ดีนะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณเชฟบีมมากๆเลยนะคัะ
ขอบคุณมากคร บ
ค่ะยินดีค่ะ
สนุกมาก อร่อยมากเลย
ครับผม
เซนยังเอาออกไปได้อีกหนึ่งจานใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวก่อนออกไปเดี๋ยวเราสักหนึ่งจาน
ครับ
และเราก็ออกมาจากถ้ำช็อกโกแลตกันแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเซนก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่าลับที่ทำให้แป้งมันติดทนนานแบบนี้นะคะ ออกมาข้างนอกก็ยังพร้อม เพราะว่าเซนเนี่ยมีตัวช่วยตัวนี้นะคะ Tell Me Spot Sun Control ค่ะ เห็นไหมว่าตอนนี้มันจริงๆ คือยังมีแสงอาทิตย์อยู่นะสำคัญมากจริงๆที่เราจะต้องปกป้องผิวเราให้ดีที่สุดนะคะ เขาไม่ได้มีแค่ แบบนี้แบบเดียว แต่ว่ามีอีก 3 แบบนะคะ ที่ครอบคลุมทุกความหลากหลายทุกความต้องการของทุกสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายมาแนะนำกันหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง ก็มี Spot Oil Control ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยควบคุมความมันสำหรับผิวผสมถึงผิวมันนะคะ ส่วนอีกหนึ่งตัวคือ Spot Nourishing ค่ะอันนี้จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้แบบ ยิ่งเจอน้ำเจอเหงื่ออย่างเงี้ยคือมันจะ glow มากทำให้เรารู้สึกผิวเราแบบสุขภาพดี และ Spot Lightening ค่ะ อันนี้จะเน้นความเบาบาง แต่ว่าทำให้ดูผิวหน้าเราแบบกระจ่างใสนะคะ ซึ่งทุกๆตัวมี SPF 20 โหกำลังดีเลย อยากให้ทุกคนเนี่ยลองใช้พิสูจน์กันเลยว่า พอเราไปเจอน้ำเจอเหงื่อระหว่างวันเนี่ยเขาเอาอยู่จริง แต่เราก็ยังมีอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ที่เพิ่มความมั่นใจแบบคูณ 2 กันไปเลยนะคะ ก็คือตัวช่วยที่เรียกว่าสเปรย์น้ำแร่ Tell Me Facial Water Plus Hyaluron นั่นเองนะคะ ยิ่งแบบแต่งหน้าไปแล้วใช่ไหมฉีดสเปรย์เพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ มันจะยิ่งทำให้ติดทนนาน แล้วก็อยู่ได้ตลอดทั้งวัน อย่าลืมนะคะว่ามีทุกแบบที่เหมาะกับทุกๆคนจริงๆ ค่ะ ไปปรึกษาพี่ๆที่เคาน์เตอร์ Tell Me ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศได้เลยนะคะ หรือว่าง่ายๆ หยิบมือถือขึ้นมา add ไลน์ไปคุยเลยนะคะ ที่ @tellme ค่ะ รับรองว่าจะต้องมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเซนครอบครัว Tell Me นั่นเองนะคะ คือเซนพร้อมไม่ไหวแล้วจริงๆอะอยากจะพร้อมแบบเซนไม่ว่าสถานการณ์ไหนนะคะ ก็ต้องมี Tell Me นะคะเซนไปก่อนนะคะ เพราะว่ามีคนรออยู่ค่ะหิวแล้วด้วย
เขาถ่ายแล้วนะคุณ
เอาเหรอ
<laughs>
คือตอนนี้เราออกมาอยู่ด้านนอก
ครับ
อันนี้คือ rooftop นะคะของ
ครับผม
Centara Grand
อืม
at Central World นะคะซึ่ง
ใช่ครับผม
คอแห้งจ้า
อันนี้คือตั้งใจขัดจังหวะเลยปะ
ใช่ใช่คืออยากออกกล้อง
อยากซีนอยากมีซีน
บ่อยแล้วนะเราอะอยากถามถึงซิงเกิลล่าสุดของเราเจฟว่าวันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน
ครับ อืม ครับ
เพลงนี้คือทำเองเลยปะ
คือเพลงนี้เนี่ยเรา แต่งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองเองแล้วก็ได้พี่แม็กซ์สลันมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ใช่
โอ้ โอ้โห ก็เลยดีแบบนี
ใช่ครับผม ซึ่งตอนนี้ล้านวิวแล้ว
้ เพลงนี้อยากจะถามถึงแรงบันดาลใจนิดนึงแล้วกันที่มาที่ไปของเพลงนี้ทำไมมันถึงเป็นวันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานซึ่ง
ครับ อืม ช่วงมปลายมีคนที่ชอบไหมก็คือมันก็เป็นประสบการณ์แบบการแอบรักใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นประสบการณ์ของเราเอง
ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
แล้วสุดท้ายได้บอกเขาปะ
สุดท้ายก็ได้บอกแต่ว่ามัน fail คือมันทำให้เราย้อนกลับไปในช่วงที่แบบที่เราไม่กล้าบอกเขาสักทีอะไรเงี้ย
ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยบอก
เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันแบบเฮ้ยยังไม่พร้อมอ่ะรอแบบพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้แล้วกัน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วอ่ะวันนี้มันก็คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานไง
เฮ้ยแล้วจริงๆคือมันใช้ได้กับหลายๆเหตุการณ์ไม่ใช่แค่เรื่องการสารภาพว่าเราชอบเขาหรือว่ารักเขาแต่ว่าอะไรก็ตามถ้าเรารอแต่แบบพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้บางทีมันไม่มีพรุ่งนี้แล้วไง
ใช่ ใช่ ไม่มีพรุ่งนี้มันมีแค่ตอนนี้เท่านั้น มันมีแค่วันนี้เท่านั้น
คิดนานไหมกว่าจะได้ชื่อเพลงเพลงนี้มา
จริงๆมันออกมาเองเวลาเราแต่งเพลงปกติเราจะร้องเป็นภาษาอะไรไม่รู้มาก่อนแล้วมาใส่เนื้อทีหลังแต่เพลงนี้เราร้องออกมาพร้อมคำเลย
เฮ้ยร้องให้ฟังนิดนึงได้ไหมอะ
อยากบอกว่ารักให้เธอได้รู้ ว่าก่อนจะนอนก็คิดถึงอยู่ ว่าทุกๆวันก็ think about you แต่ถ้าวันนี้ไม่ได้พูดทุกๆอย่างไป
เอ้ย
Live Concert at the Rooftop
สุดยอดเลย อันนี้คือเราเปิดจากอะไรหรือเปล่าเปิด
อ๋อพอดีมี speaker ติดอยู่ตรงจักรแลครับ ไม่ใช่อะไรเฮ้ย
<laughs> คือเพลงนี้เนี่ยเราทำเองเยอะมาก รวมถึงเล่น
ครับ
MV ด้วย
เล่น MV ด้วยครับผม
แต่ถ้าให้เลือกต้องเลือกระหว่างร้องเพลงกับแสดง
คือจริงๆอะผมว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันร้องเพลงอะมันคือการเล่าเรื่องใช่ไหมการแสดงก็คือการเล่าเรื่องเหมือนกันแต่แค่รูปแบบมันต่างกัน
วันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานอะมันเป็นแนวไหนอะ
ครับ
R&B อะไรประมาณนี้ด้วยปะ
มันเป็น Lo-fi R&B Pop
เออแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพรุ่งนี้แล้วอะวันนี้เจฟอยากทำอะไร
อยากคุยกับทุกคนให้หมดในชีวิตอะรอบตัวคุยในเรื่องที่แบบคิดว่าไม่ที่เราแบบไม่ได้พูดตลอดอะไรเงี้ยบางเรื่องอะไรเงี้ย
โอเคมา กินกันดีกว่า
โอเคครับ
งั้นเดี๋ยวเราชวนพี่ผู้จัดการร้านมาคุยกันเลยดีกว่านะคะพี่นัทนะคะ
พี่นัทนะฮะ
ครับผม
โอ้พี่นัทวันนี้รบกวนเลยค่ะ
ยินดีครับยินดีมาก
ตัวนี้มีความพิเศษยังไงคะพี่นัทอันนี้คือหมูกรอบเนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะมันน้อยครับ ตัวหนังก็จะกรอบของเราจะเสิร์ฟ3ซอสครับ เป็นมัสตาร์ดนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นซอสซีหวาน แล้วก็เป็น plum sauce
เป็น
ครับ
นี่เชฟ create เอง
เหรอคะเป็นสูตร
อ๋อ
ใช่
เฉพาะของที่นี่
ที่นี่เลยเหรอครับ
ใช่ครับตัวนี้ครับเป็น lobster croquette ก็ตัวนี้ก็เป็น Cantonese red prawn calamari
โอ
จะเป็น calamari
อืม
้
ที่ mix กับตัวกุ้งครับผมตัวนี้ก็เป็น
นะคะ
signature เลยครับ ก็จะเป็นฟัวกราครับ
อ๋อ
อู้ตับห่าน
ใช่เสิร์ฟกับ
ชอบไหมเจฟ
ชอบมากครับ
ช็อกโกแลตซอส
โอ้ยช็อกโกแลตซอสด้วย
ใช่ ทานให้อร่อยนะครับ
พี่นัทดูออกใช่ไหมคะว่ากลืนน้ำลาย โอเคค่ะ
ไม่ใช่แค่พี่นัทหรอกครับ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่นัทโอ้น่าทานมากเลยอ่ะเนาะอัปเดตผลงานกันไปพอสมควรแต่พี่ก็รู้สึกว่าผลงานเราเยอะมากจริงหลังจากนี้นอกเหนือจากพวกงานเพลงอะไรเงี้ย
อ๋อครับขอบคุณครับพี่นัทขอบคุณครับ ครับผม ครับ
มีอะไรให้แบบ คอย
ก็จริงๆตอนนี้มี งานแสดงอยู่ครับเรื่อง KinnPorsche The Series ครับผมรับบทเป็นคิมฮะ
เป็นคิม
ใช่ครับผมฉายที่ช่องวัน31ตอน5ทุ่มฮะแล้วก็สามารถดูนะฮะ KinnPorsche La Forte ซึ่งเป็นเวอร์ชัน uncut ได้นะครับผมที่แอป iQIYI ตอนเที่ยงคืนนะหลังจากฉายตอน5ทุ่มเสร็จวันเสาร์นะครับ
แล้ว character ของเราในเรื่องนี้เป็นยังไง
มีบาง part ที่ตรงแล้วก็บาง part ที่แบบต่างกันเลยอะไรอย่างเงี้ย part ที่ตรงคือเขาเป็นคนที่มี passion ในเรื่องดนตรีเหมือนกันมันยากนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเราต้องเล่นเป็นเขาเราต้องฉีกตัวเองให้ออกไม่เหมือนกันสมมติว่าเขาชอบดนตรีร้องแบบนี้ แต่เราก็ต้องเป็นร้องแบบเรา มันต้องมีวิธีการร้องที่แบบต่างกัน
เรามาเริ่มต้นแบบ เข้าสู่วงการอะไรแบบนี้ตั้งแต่ตอนไหน
คืองานแสดงอ่ะเพิ่งเริ่มไม่นาน อันนี้เป็นซีรีส์แบบ full stream เรื่องแรกเลย แต่งานเพลงเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่แบบ 17 แล้วอายุ 17
อ่ะก่อนที่เราจะได้เต็มที่กับการกินอาหารที่อยู่บนโต๊ะของเราให้หมดหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆจริงๆอยากจะแพนกล้องไปแบบให้เห็นทีมงานนะ
ครับ ตรงนี้เรามีหลายชีวิต เราอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้มีความสุขเหมือนเราไง ใช่ประมาณ 30,000 คนตรงนี้
ทีมงานคือประมาณแบบ
rooftop
<laughs> ให้ Jeff Satur ฝากผลงานกับชาว
ครับ
Flex 104.5 หน่อยค่ะ
ครับผม ก็ฝากเพลงวันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานนะฮะของ Jeff Satur ด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่ชอบเพลงนี้แล้วก็เข้ามาฟังเพลงนี้นะฮะยังไงก็ฝากซิงเกิลหน้านะฮะแค่เงาซิงเกิล4ของเจฟด้วยนะครับผมขอฝากนะฮะงานแสดงของเจฟด้วยนะครับผมกับ KinnPorsche The Series นะฮะก็สามารถรับชมนะฮะ KinnPorsche The Series ได้ที่ช่องวัน31วันเสาร์นะฮะตอน 5 ทุ่มแล้วก็สามารถดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่iQIYI นะครับผมตอนเที่ยงคืนนะฮะสามารถฟังเพลงเจฟนะฮะได้ในสตรีมมิ่งทุกช่องทางดู MV ต่างๆนะฮะได้ใน YouTube ของ Jeff Satur แล้วก็จะมีเพลงพวกเพลง cover นะฮะแล้วก็ behind the scene ต่างๆ Life style ต่างๆนะฮะใน YouTube ของ Jeff Satur นะฮะยังไงก็ฝากกันด้วยครับผมอินสตาแกรมนะฮะก็ Jeff Satur JEFFSATER ครับผมทุกช่องทางเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น IG TikTok Weibo Twitter นะฮะใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ
เอาเป็นว่าติดตามกันให้ดีเลยนะคะ หลังจากนี้ใครที่เหงาเหงาๆอยู่ รับรองว่าตามผลงานของ Jeff Satur ไม่เหงาแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ที่ Flex 104.5 นะคะ ถ้ามีโอกาสต้อนรับมาที่คลื่นของเรานะคะ รวมถึงโอกาสหน้าค่ะ
ครับ
อย่าลืมติดตาม Flex FJ Story ด้วยนะคะ จะเป็นศิลปินคนไหนแวะมาทำอะไรกับ FJ คนไหนก็ต้องรอติดตามกันให้ดีๆ วันนี้ Exclusive มากจริง ๆ นะคะ ต้องขอบคุณมาก ๆ Coco XO ค่ะ ที่ Centara Grand at Central World นะคะ ที่นี่อยู่ที่ชั้น
57 นะครับผม
57 เออ เลขนี้จำให้ดีเลย
ตกใจเลย <laughs> โอเคโอเคโอเค
บรรยากาศดีมาก <laughs> กลัวเหงากลัวเหงา วันนี้เดี๋ยวเราสองคนนะคะ ต้องรับผิดชอบกับอาหารบนโต๊ะนี้
ใช่ครับผมคุณใช้คำว่ารับผิดชอบเหรอ
แล้วก็ลาไปเลยนะ
ครับผม
ลาไปเลยนะคะทุกคนเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ
ลาไปเลยครับผมสวัสดีครับ